Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านสวนเสือพาร์ควิว 2 โครงการรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิสวนเสือศรีราชาเทศบาลตำบลสุข และเจภาคศรีราชาเดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง ขนาดพื้นที่ 20.6 ตารางวา จำนวน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านสวนเสือพาร์ควิว 2 โดยเริ่มต้นจากหน้าลานสุขภาพสนามบินเครือสหพัฒน์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนหนองคล้าใหม่ประมาณ 3.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3702 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3702 อีก 4.3 กิโลเมตร แล้วใช้ทางลาดหมายเลข 331 ทางด้านขวา ขับต่อไปบนทางลาดหมายเลข 331 อีก 1.5 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายหลังจากมีบริษัทนามณีโรงงานวิศวกรรมจำกัด ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนหนองยายบู่ท่อน้ำซอย 9 ประมาณ 1.9 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายศรีราชาหนองค้อซอย 26 ขับต่อไปบนศรีราชาหนองค้อซอย 26 อีก 200 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้าย ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.